คุณผู้ชมครับ The People Show ของเรามาเริ่มต้นข่าวดีๆนะครับเป็นข่าวแห่งความน่าภาคภูมิใจของคนไทยของเราเลยโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวก.ร่วมกับสมาคมผู้รวบรวมและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวและมหาวิทยาลัยแม่โจ้เปิดตัวเมล็ดข้าวพันธุ์หอมแม่โจ้9ครับเพื่อผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์หลักส่งต่อข้าวพันธุ์ดีถึงมือเกษตรกรโดยได้มีการเปิดตัวข้าวหอมแม่โจ้9ที่ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทยจังหวัดสุพรรณบุรีโดยมีการใช้เวลาในการปรับปรุงพันธุ์ 8 ปีภายใต้งบประมาณกว่า 50 ล้านบาทจนสามารถพัฒนาเป็นพันธุ์ข้าวหอมแม่โจ้9ที่มีจุดเด่นในเรื่องของคุณภาพเมล็ดทางกายภาพและคุณภาพทางเคมีใกล้เคียงกับข้าวหอมมะลิ 105 แล้วก็ดีกว่าข้าวปทุมธานี 1 ด้วยนะฮะ ไม่ไวต่อช่วงแสงอายุสั้นสามารถปลูกได้ในทุกฤดูเป็นข้าวต้นเตี้ยต้านทานการหักล้มให้ผลผลิตสูงถึง 700 กิโลกรัมต่อไร่สร้างโอกาสในการแข่งขันกับข้าวของเวียดนามได้ในอนาคตครับ เนื่องด้วยปัจจุบันนะฮะการปลูกข้าวเพื่อส่งออกของแต่ละประเทศมีการแข่งขันในด้านของคุณภาพแล้วก็ราคาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นประเทศอินเดียเวียดนามและบังกลาเทศก็มีการพัฒนาพันธุ์ข้าวนะครับผมอย่างก้าวกระโดดให้มีคุณภาพที่ดีมีผลผลิตที่สูงจนทำให้สามารถที่จะแย่งตลาดส่งออกข้าวจากประเทศไทยซึ่งแน่นอนอย่างที่ทุกคนทราบประเทศไทยของเราเนี่ยเคยเป็นประเทศที่เป็นผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกนะครับเอาเป็นว่าเรื่องราวรายละเอียดนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังนะครับจากดร.สุวิทย์ชัยเกียรติยศผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนประธานในพิธีหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมแม่โจ้9นี้กันครับ
ส่วนของสวกนะครับเราได้ให้ทุนวิจัยกับทางม.แม่โจ้มาครับมาตั้งแต่ปี 2555 เป็นเงินงบประมาณประมาณ 50 ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะมาปรับปรุงพันธุ์ข้าวหอมทั้งนี้หวังว่าพันธุ์ข้าวหอมแม่โจ้9เนี่ยแหละครับจะเกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและก็ชาวนาไทยดังนั้นทางสวกจึงได้หารือกับทางม.แม่โจ้นะครับว่าเราจะเลือกทางสมาคมผู้รวบรวมและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเพื่อเป็นผู้รับถ่ายทอดสิทธิ์ในการที่จะนำเอาเมล็ดพันธุ์คัดเนี่ยแหละครับไปขยายต่อเป็นพันธุ์หลักและพันธุ์ขยายก่อนที่จะไปถึงมือชาวนานะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของสวกนั้นเราคิดว่าการอุดหนุนทุนวิจัยนะครับให้กับทางม.แม่โจ้จนสุดท้ายเกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวนานั้นเป็นบรรลุเป้าหมายของสวกแล้วครับ สำหรับสมาคมผู้รวบรวมและเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับที่เราเลือกนั้นเนื่องจากว่าทางสมาคมมีสมาชิกนะครับอยู่ในเครือข่ายค่อนข้างมากแล้วก็มีเรื่องของช่องทางในการทำตลาดของข้าวหอมแม่โจ้9อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่า สิ่งที่ทางสมาคมจะได้นำเอาเมล็ดพันธุ์คัดไปขยายเป็นเม็ดพันธุ์หลักพันธุ์ขยายเนี่ยจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อวงการข้าวไทยในการที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับข้าวไทยในตลาดโลกได้ครับ
ต้องปรบมือให้เลยนะข้าวคุณภาพข้าวดีต้องข้าวไทยของเรานี่แหละใช่ไหมฮะ
ค่ะ